สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องใส่ใจและห่วงใยดูแล สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube รักคุณสมุนไพร Channel นะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของเช้าวันนี้รักคุณสมุนไพร Channel โดยผมสุมิตรประชามาศนะครับจะขอนำพาทุกท่านมาทำฟาร์มรู้จักกับอีกหนึ่งสมุนไพรไทยโบราณของบ้านเรานะครับที่เรียกได้ว่าอยู่คู่กับคนไทยมามากมายหลากหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ในมือของผมในขณะนี้จะเป็นในส่วนของใบหม่อนหรือว่าใบมันบารี่นะครับ คุณผู้ชมครับใบหม่อนนะครับสามารถที่จะนำมาใช้ในเรื่องราวของการเลี้ยงหม่อนนะครับเลี้ยงไหมเมื่อคราที่พี่น้องเกษตรกรไทยนะครับช่วงที่มีโครงการเลี้ยงหม่อนไหม แล้วก็เราสามารถที่จะนำตัวไหมนะครับมาทำการ ถักทอแล้วก็ ก่อสารนะครับเป็นใยไหมเพื่อที่จะนำเข้าสู่กระบวนการเป็น ทอผ้าไหมเป็นเสื้อไหมผ้าไหมซิ่นไหมนะครับไหมมัดหมี่นะครับมาสู่สายตาชาวโลกได้เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจะเห็นในส่วนของนางงามจักรวาลนางสาวไทยนะครับสวมใส่ผ้าไหมสวยนะครับขึ้นเวทีประกวดบนเวทีแคทวอล์กนะครับนอกจากนี้เรากลับมาย้อนสู่ในส่วนของเรื่องราวของสมุนไพรไทยของบ้านเรานะครับคุณผู้ชม ในส่วนของสมุนไพรที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายจากใบหม่อนและก็ใบมันบารี่นี้นะครับ ระบุไว้ดังนี้ใบหม่อนไหมนะครับเราสามารถที่จะนำไปต้มกับน้ำเปล่านะบริสุทธิ์นะครับโดยก่อนต้มนะครับเราเก็บใบหม่อนนะครับที่ไม่อ่อนและก็ไม่แก่เกินไปนะครับเรานำไปเข้าสู่กระบวนการล้างน้ำชะล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ในส่วนของใบหม่อนไหมใบหม่อนนะครับหรือมันบารี่นี้นะครับเราสามารถที่จะนำมาใช้เป็นชาต้มต้มดื่มนะครับเราสามารถที่จะนำไปตากแดดให้แห้ง หรือว่าจะนำใบสดนะครับมาต้มทั้งใบหรือว่าจะไปหั่นนะครับหั่นเป็น ตากแห้งไว้แล้วก็นำมาผสมกับน้ำร้อนเป็นชาชงดื่มได้ทุกเช้าทุกเย็นนะครับ ในส่วนของสรรพคุณทางสมุนไพรไทยนะครับระบุไว้ว่าช่วยแก้คอแหบแห้งเจ็บคอนะครับแล้วก็คอแหบคอแห้ง มีอาการเกิดจากตาแฉะตาแดงตาฝ้าตามัวตาฟางนะครับนอกจากนี้ในส่วนของสมุนไพรจากน้ำชาต้มดื่มจากใบหม่อนแล้วก็ใบมันบารี่นะครับช่วยยับยั้งในส่วนของเซลล์ผิวหนังนะครับไม่ให้เสื่อม ก่อนวัยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าให้กระชุ่มกระชวยอยู่ตลอดเวลานะครับนอกจากนี้ยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับยับยั้งเซลล์มะเร็งในในทุกส่วนเลยทีเดียวนะครับนี่คือประโยชน์ดีๆจากใบหม่อนหรือว่ามันใบมันบารี่นะครับเช้าวันนี้รักคุณสมุนไพร Channel โดยผมสุมิตรประชามาศได้นำเสนอคุณประโยชน์จากและก็สรรพคุณทางด้านสมุนไพรจากใบหม่อนหรือว่าใบมะลินะครับเชื่อได้ว่าการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ คุณผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้คุณผู้ชมนะครับมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์นะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนมีเงินมีทองใช้กันเยอะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ